มะเร็งกระเพาะอาหารนะคะ ระยะเริ่มแรกอาจจะสังเกตได้ยาก เพราะแทบจะไม่แสดงอาการเลยนะคะ แต่เราก็ยังพอมีวิธีการสังเกตอาการตัวเองเบื้องต้น สำหรับความผิดปกติที่เกิดในร่างกายที่เกิดซ้ำๆซ้ำๆนะคะ ว่าอาการเนี้ยมันเข้าข่ายที่จะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารหรือเปล่านะคะ เพราะถ้าเจออาการเหล่านี้นะคะ ก็แนะนำให้รีบพบแพทย์นะคะ เพื่อวินิจฉัยและตรวจอย่างละเอียดนั่นเอง อาการที่หนึ่งคือท้องอืดนะคะ หลังทานอาหารเสร็จเป็นบ่อยๆ เป็นซ้ำๆในทุกๆวันนะคะ เป็นเป็นในหาย อันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งนะคะ สอง มีอาการเบื่ออาหารแล้วก็น้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว อันนี้เป็นอาการของโรคมะเร็งเลยนะคะ คือการเบื่ออาหารและน้ำหนักลดนะคะ เพราะว่าเซลล์มะเร็งจะทำให้เรารู้สึกเบื่ออาหาร นอกจากนั้นก็ทำให้เกิดการอักเสบ ระบบเผาผลาญทำงานเยอะขึ้นทำให้มีน้ำหนักลดนั่นเองนะคะ อันต่อมาคือกลืนอาหารติดขัดนะคะ เพราะว่าอาจจะมีก้อนเนื้อในช่องอาหารหรือกระเพาะอาหารนั่นเอง อันต่อมาคืออาเจียนเป็นเลือดนะคะ อันนี้นะคะถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆซ้ำๆต้องระวังเลยนะคะ ต้องตรวจเลยนะคะ อุจจาระมีสีดำคลำเจอก้อนที่ท้อง นอกจากนั้นแล้วนะคะ อาการเหล่านี้ที่เกิดขึ้นพอเราไปตรวจแล้วเราจะพบภาวะโลหิตจางด้วยนะคะ อาการเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อใดข้อหนึ่งหรือหลาย ๆ ข้อรวมกันนะคะ แนะนำอย่านิ่งนอนใจค่ะ พบคุณหมอเพื่อเช็คอาการและตรวจอย่างละเอียดนะคะ มะเร็งรู้เร็วรักษาทันนะคะ